มากครับ
ถ่ายไปถ่ายมาลืมกดกล้องใช่ไหม
และวันนี้ครับ
วิดีโอลืมกด
ทั้งสองครอบครัวของเราต้องขอขอบคุณ คุณนกวงศกรแสนปากดี คุณอุทัยแสนปากดี คุณไพบูลย์แสนปากดี ในส่วนของครอบครัวของญาติฝ่ายเจ้าสาวนะครับ และส่วนครอบครัวของฝ่ายเจ้าบ่าว คุณราวีป้อมรักษา คุณสังวาลป้อมรักษานะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมนะครับต้องกราบเรียนเชิญในส่วนของท่านประธานในพิธีนะครับ ขึ้นนะครับ คล้องพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ให้ท่านนะครับได้กล่าวนะครับ อวยพรให้บ่าวสาวนะครับ สักเล็กน้อย วันนี้นะครับ ท่านที่ให้เกียรติขึ้นมาเป็นประธานในพิธีของเรานะครับ ผมกราบเรียนเชิญ ผอ.กิตติภูมิเพชรนาดีนะครับ ผู้อำนวยการบ้านค้อดอนแคนครับ กราบเรียนเชิญครับ วันนี้ท่านผู้อำนวยการกิตติภูมิเพชรนาดี ผู้อำนวยการบ้านค้อดอนแคนให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ ในการสวมมงคลแฝดและสวมมงคลทั้งสองนะครับ และก็ให้เกียรติมาเปิดงานในวันนี้